บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้าพันธกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน,รนเรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตไยจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับสร้างสารรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่12เดือนตุลาคมในหัวข้อเรื่องได้รู้จักและได้รักและพระเจ้าของพระเจ้าที่จะนำมาใกล้ครวญและสมัครคีธรร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม2สมูเอลบทที่9ข้อที่1ถึงข้อที่10นะครับพระธรรมสองสมูเอลบทที่9ข้อที่1ถึงข้อที่10 <c oughs> ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ดาวิดรับสั่งว่าพงพันของซาอูนนั้นมีเหลืออยู่บ้างหรือเพื่อเราจะสำแดงสัจจกกรณาแก่ผู้นั้นโดยเห็นแก่โยนาธานมีมหาดเล็กในวงซาอูลคนหนึ่งชื่อสิบาเขาก็เรียกให้มาเฝ้าดาวิดและพระราชาตรัสกับเขาว่าเจ้าคือสิบาหรือเขาทูลตอบว่าข้าประบาทคือสิบาพะยะค่ะ พระราชาจึงตรัสว่าไม่มีใครในวงซาอูลยังเหลืออยู่บ้างหรือเพื่อเราจะได้แสดงความรักมั่นคงของพระเจ้าต่อเขาซิบากราบทูลพระราชาว่ายังมีโอรสของโยนาธานเหลืออยู่คนหนึ่งเท้าของเขาเป็นง่อยไปยาคา่ะพระราชาตรัสถามเขาว่าเขาอยู่ที่ไหนซิบาจึงกราบทูลพระราชาว่าเขาอยู่ในเรือนของมาคี บุตรอัม,มีเอลในเมืองโลเดบาพยาคะแล้วกษัตริย์ดาวิดรับสั่งให้คนไปนำเขามาจากเรือนของมาคีบุตรอัมมีเอลที่โลเดบาเมฟีโบเชตโอรสของโยนาธานราชโอรสของซาอูลได้มาเฝ้าดาวิดและซบหน้าลงกราบถวายบังคมและดาวิดตรัสว่าเมฟีโบเชตเอ๋ยเขาทูลตอบว่า ดูเถิดผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทและดาวิดตรัสกับท่านว่าอย่ากลัวเลยเพราะเราจะสําแดงสัจจกรุณาต่อท่านเพื่อเห็นแก่โยนาธานบิดาของท่านและเราจะมอบที่ดินทั้งหมดของซาอูลราชบิดาของท่านคืนแก่ท่านและท่านจงรับประทานอาหารอยู่ที่โต๊ะของเราเสมอไป และเขาก็กราบถวายบังคมและถูลว่าผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทเป็นผู้ใดเล่าซึ่งฝ่าพระบาทจะทอดพระเนตรสุนักตายอย่างข้าพระบาทนี้และพระราชาตรัสเรียกสิบามหาเล็กของซาอุนและตรัสแก่เขาว่าบรรดาสิ่งของที่เป็นของซาอุนและของวงทั้งสิ้นของท่าน เราได้มอบให้แก่โอรสเจ้านายของเจ้าแล้วตัวเจ้าและพวกบุตรของเจ้าและเหล่าคนใช้ของเจ้าต้องทำนาให้เขาและนำผลพืชที่ได้นั้นเข้ามาเพื่อโอรสแห่งเจ้านายของเจ้าจะได้มีอาหารพรัประทานแต่เมฟิโบเชตโอรสแห่งเจ้านายของเจ้านั้นจะรับประทานอาหารที่โต๊ะของเราเสมอไปายซิบ่า มีบุตรชาย15คนกับคนใช้20คนคุณดูฟังครับในบทความอันทรงพลังที่ชื่อลูกของผมรู้จักคุณใหม่ซึ่งเขียนโดยนักเขียนข่าวกีฬาที่ชื่อโจนาธานาจ์กส์ก็ได้เขียนถึงการต่อสู้กับมะเร็งระยะสุดท้ายและก็ความปรารถนาของเขาที่จะมีคนมาดูแลภรรยาและก็ลูกชายที่ยังเล็กอยู่ ตัวของเขาเองในวัย34ปีได้เขียนบทความชินนี้ขึ้นเพียง6เดือนก่อนที่เขาจะเสียชีวิตนะครับจาส์เป็นผู้ที่เชื่อในพระเยะสุคริสและพ่อของเขาก็เสียชีวิตเมื่อเขายังเป็นหนุ่มเขาได้แบ่งปันข้อพระคัมภีร์ที่พูดถึงการดูแลหญิงไม้และลูกกพร้าและเขาได้เขียนคำพูดไปถึงเพื่อนๆว่า เมื่อฉันเจอพวกนายบนสวรรค์มีเพียงอย่างเดียวที่ฉันจะถามคือนายดีต่อลูกชายและภรรยาของฉันไหมลูกชายของฉันรู้จักพวกนายไหมและเช่นเดียวกันคือรู้ฟังครับกริย์ดดาวิดถามว่าพงพัน์ธุของซาอูลน,นั้นมีเหลืออยู่บ้างหรือเพื่อเราจะสำแดงสัจจกกรุณาแก่ผู้นั้นโดยเห็นแก่โยนาธานนะครับบุตรชายคนหนึ่งของโยนาธานคือเมฟีโบเชต ผู้ที่เท้าของเขาเป็นง่อยจากอุบัติเหตุได้ถูกพามาหากษัตริย์ดาวิดบอกกับเขาว่าเราจะสำแดงสัจากกรุณาต่อท่านเพื่อเห็นแก่โยนาธานบิดาของท่านและเราจะมอบที่ดินทั้งหมดของซาอูลราชบิดาของท่านคืนแก่ท่านและท่านจงรับประทานอาหารอยู่ที่โต๊ะของเราเสมอไปคุณรู้ฟังครับดาวิดได้แสดงความรักห่วงใยต่อเมฟีโบเชตและดูเหมือนว่า ในที่สุดเขาก็ได้รู้จักดาวิดอย่างแท้จริงคุณผู้ฟังครับพระเยซูทรงเรียกร้องให้เรารักผู้อื่นเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงรักเราขณะที่พระองค์ทำงานภายในเราและก็ผ่านเราขอให้เราได้รู้จักพวกเขาเป็นอย่างดีและรักพวกเขาอย่างแท้จริงและในช่วงเวลานี้ขอให้คุณฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิด และคร่กลวนดูว่าคุณจะรู้จักผู้อื่นอย่างลึกซึ้งมากขึ้นได้อย่างไรและแการรักพวกเขาเหมือนที่พระเจ้าทรงรักคุณนั้นจะมีลักษณะเป็นอย่างไรและเดินทางมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะครับข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงสถิตในสวรรค์พระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรโดช่วยข้าพระองค์ที่จะถวายเกยเียรติแด่พระองค์ด้วยการพยายามที่จะรู้จักและรักผู้อื่นอย่างแท้จ,จริงเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงรักและรู้จักข้าพระองค์จึงอธิษฐานกลับทูลต่อพระองค์ทั้งสิ้นนี้ในพระนามพระเยซูคริสเจ้าอาเมนคุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับท่าคุณผู้ฟัง ท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมาอย่างทีมงานของเราผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปสินิบัติจากหน้าซาวงส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตูป 35, ปออ้ป3น3 5ปนฝวัมากกรุงเทพ1 0 2 4 3ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ w w w t h a i .odb.org และสามารถสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข0 2 7 1 8 5 1 6 6-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพร,พรสวัสดีครับ